ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์4รุ่นใหม่ในปี 2565 หลังจากที่ Yamaha ได้มีการแถลงนโยบายและประกาศแผนการเปิดรถใหม่ในปี 2565 ทั้งหมด 4 รุ่น ก็มีแฟนคลับ Yamaha Big Bike สอบถามเข้ามาครับว่าจำนวน 4 รุ่นที่ว่านี้รวม Big Bike ด้วยหรือไม่ คำตอบก็คือไม่รวมครับ Yamaha แม้จะไม่ได้มีการประกาศอย่างชัดเจนเกี่ยวกับแผนการแนะนำรถ Big Bike ในเมืองไทย แต่จากข้อมูลเชิงลึกบอกกับคุณผู้ชมเลยครับว่านอกจากรถใหม่ซึ่งเป็นรถตลาดจำนวน 4 รุ่น ยังมี Big Bike อีก 4 รุ่นที่เตรียมแผนจะเปิดตัวในปีนี้ครับ นั่นก็หมายความว่า Yamaha จะเปิดรถใหม่รวมทั้งหมด 8 รุ่น โดยในงานมอเตอร์โชว์ 2022 ที่จะจัดขึ้นวันที่ 23 มีนาคมที่จะมาถึงนั้น คาดว่า Yamaha จะมีการเปิดรถใหม่ประมาณ 2-3 รุ่น โดยแบ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ตลาดทั่วไป 1 รุ่น และบิ๊กไบค์อีก 1-2 รุ่น รุ่นที่ถือว่าเป็นสุดยอดของ Yamaha ตลอดช่วงเวลา 20 ปีที่ผ่านมานั่นก็คือ TMAX Big Scooter ในแบบ Sport Automatic ที่ครองแชมป์ยอดขายสูงสุดมาอย่างยาวนาน ล่าสุดเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ก็คือเมื่อปลายปีที่แล้ว Yamaha ได้มีการเปิดตัว TMAX และ TMAX TechMax ปี 2022 ด้วยการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน พร้อมทั้งมีการเพิ่มเติมออปชั่นต่างๆเข้าไปมากมาย เพื่อเตรียมรับมือกับ Honda Forza 750 ซึ่งก็ไม่แน่ครับว่างานมอเตอร์โชว์ 2022 ในปีนี้อาจจะเป็นการปะทะกันระหว่าง TMAX รุ่นใหม่กับ Forza 750 รุ่นใหม่ ตลอดช่วงเวลา 10 ปีที่ผ่านมา Big Scooter ของ Honda ในรุ่น Integra 700 และ 750 ไม่สามารถเทียบเคียงกับ TMAX ของ Yamaha ต้องพ่ายแพ้ไปอย่างบอบช้ำ การกลับมาของ Forza 750 ในคราวนี้นับว่าน่ากลัวเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตาม TMAX รุ่นใหม่ปี 2022 นั้นยังคงโดดเด่นในสไตล์ของ Sport Automatic ที่แตกต่างจาก Forza 750 โดยมันได้แรงบันดาลใจมาจากรูปแบบดีไซน์ของ Yamaha ในกลุ่มของ Super Sport ที่มีความโฉบเฉี่ยวเร้าใจ ไฟหน้าใหม่ LED Projector 4 ดวง ให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง และมีไฟเลี้ยวฝังอยู่ด้านใน ในขณะที่ไฟท้าย LED รูปทรงตัว T ก็ให้ความโดดเด่นเช่นกัน จุดเด่นที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ Handlebar แบบอลูมิเนียมที่มีการเซาะร่องหลอมขึ้นรูป ให้ความหรูหราดูพรีเมียม โดยตำแหน่งของแฮนด์นั้นจะเอียงไปข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อให้การควบคุมทำได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงมะลมด้านหน้าเป็นแบบชิวไฟฟ้า ปรับความสูงได้ 110 มิลลิเมตร หลายคนคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า TMAX รุ่นใหม่ จะมีขาตั้งกลางแบบล็อกไฟฟ้าป้องกันการขโมย เนื่องจาก TMAX ในยุโรปนั้นมีการหายบ่อยมาก ทาง yamaha จึงได้มีการออกแบบระบบล็อกไฟฟ้า ป้องกันไม่ให้รถนั้นเคลื่อนที่ไปไหน วิธีปลดล็อกก็คือใช้กุญแจ smart key ปลดล็อกขาตั้งแบบไฟฟ้านั่นเองครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบ 2 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ 562 ซีซี เพลาข้อเหวี่ยงแบบ 180 องศา ให้พลังสูงสุด 47.5 แรงม้า ที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 55.7 นิวตันเมตร ที่ 5,250 รอบต่อนาที คันเร่งไฟฟ้าแบบ YCCT หรือ Yamaha Shift Control Throttle ได้รับการปรับปรุงเซ็นเซอร์ APSG ใหม่ เป็นแบบ Fly by Wire มี D Mode 2 แบบก็คือ Sport และ Touring มี Traction Control จุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ ลูกเล่นของหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้ว แสดงผลได้ 3 แบบ ผ่านแอปพลิเคชัน Yamaha My Life ควบคุมการฟังเพลง ตรวจสอบสภาพอากาศ รวมถึงการโทรออกโดยใช้หูฟังบลูทูธ รวมถึงการนำทางแผนที่เต็มรูปแบบของกามิน มิติตัวรถในภาพรวมก็เหมือนเดิมครับ เบาะนั่งสูง 800 มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ 15 ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 220 กิโลกรัม โครงสร้างตัวถังเป็นแบบอลูมิเนียม upside down หน้าขนาดแกน 41 มิลลิเมตร มีแผงคอบนล่างยึดจับให้ความมั่นคงในขณะเข้าโค้งได้เป็นอย่างดี ช็อคอัพหลังเดียววางนอนใต้เครื่องยนต์ ให้ความโดดเด่นในช่วงท้ายที่ดูเปิดโล่ง ดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount ของ Advic 4 ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจาน 267 มิลลิเมตร ขณะที่จานเบรกหลังจะใหญ่กว่า 282 มิลลิเมตร หลายคนคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า ระบบสายพานของ TMAX นั้นจะมี 2 เส้น เส้นหนึ่งจะอยู่ในเครื่องยนต์ครับ เป็นการปรับอัตราทด ขณะที่การส่งกำลังไปที่ล้อหลังจะเป็นสายพานแบบฟันเฟืองที่แตกต่างจากสายพานตัว V ที่อยู่ในเครื่องยนต์ ให้ความนุ่มนวลไร้เสียงรบกวน แตกต่างจากโซ่ที่ต้องมีการหยอดน้ำมันหล่อลื่นเป็นประจำ มาดูกันครับว่าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ Yamaha จะเปิดตัว TMAX รุ่นใหม่หรือไม่ รวมถึงคู่แข่งอย่าง Honda จะเปิดตัว Forza 750 ออกมาท้าชนด้วยหรือเปล่า และอีก 3 รุ่นที่เหลือของ Yamaha Big Bike ที่จะเปิดตัวในปีนี้ จะมีรุ่นอะไรกันบ้าง เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ